อ่ะกราบสวัสดีนะครับผมนะฮะอยู่กับบ้านกัลยาศิลป์อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะฮะจะมาอัปเดต เลสนะฮะ เลสนี่ครับ รุ่น นี่ครับ รวยเลื่อนบารมีนะครับผมที่ ทุกท่านตามหานะครับ ทักมาทุกวันนะฮะเมื่อไหร่จะมาเพิ่มเมื่อไหร่จะมาอีกนะครับมาแล้วนะฮะ ก็ไปเหมามานะครับมีลงยาเหลือสี่เส้นแล้วก็ไม่ลงยาสามเส้นนะครับผม มาเริ่มที่เลสรวยเลื่อนบารมีแล้วกันนะครับ อ่ะนี่ครับเส้นแรกนะครับ นะฮะลงยาน้ำเงินแดงอ่าครับอันนี้เหมือนลงยาเหมือนเนื้อเงินเลยนะฮะนี่ ขนาดความยาวเนี่ยอันนี้ยาวอยู่ หกจุดห้า นะครับผม อ่า หกจุดห้า นิ้วนะครับ ด้านหลังนะครับ นี่อันนี้เลขเอ่อ สามแปดสามนะครับอันนี้เลขหามด้วยนะ อันนี้ความยาว หกจุดห้า นิ้วนะครับก็เอาไป หนึ่งพันหกร้อย นะครับผม เลสลงยาเนี่ย อันนี้อ่ะบอกราคาก่อนเลยแล้วกันนะฮะ เลสลงยาสามเส้นนะฮะ ก็เส้นละ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ นี่นะเส้นละ หนึ่งพันหกร้อย นะครับสวยทุกเส้นนะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูต่อไป สีขาวนะครับ อันนี้รู้สึกจมูกจะโด่งด้วยนะนี้ ปกติจมูกจะแตะนะอันนี้อันนี้โอ้อันนี้สวยนะครับนี่น่าจะเป็น rare item นะฮะ <laughs> ปกติแตะทุกองค์นะจมูกนะครับอันนี้สีขาวด้วยนะ โอ้โหสวยนะครับ เส้นละพันหกแต่พี่จ๋า เดี๋ยวดูเลขให้นะครับอันนี้เลขเอ่ออะไรเอ่ย หนึ่งห้าสามนะครับผม สีขาวนะ มาดูดำแดงครับ ดำแดงนี่ก็เป็นอีกสีหนึ่งที่ทุกคนนิยมนะฮะที่ทุกคนตามหานะครับผม โอ้ดำแดงจมูกก็ไม่แตะนะครับผม นี่เลขเอ่อหนึ่ง สี่หกนะครับผม เส้นละพันหกนะนี่นะครับสามเส้นนี้ นะอ่ะมาดูอันนี้นะครับ อันนี้เป็นลงยาแล้วก็เป็นหน้ากากชุบทองด้วยนะครับอันนี้เส้นนี้จะอยู่ที่พันแปดนะครับผม จะ แพงกว่าปกตินิดนึงนะครับแต่ว่าสวยกว่านะพี่นะ ตามราคานะพี่อันนี้หน้ากากนะครับ เนี่ยสวย ดูนะเงาวิ่งเลยครับผม เลขหนึ่งหนึ่งหกด้วยนะครับ เลขค่อนข้างจะสวยนะ รวมได้แปดนะ อ่ะ อันนี้เส้นนี้พันแปดนะครับผม เออ ลืมบอกไปว่า เอ่อ ความยาว อันนี้หกจุดห้าใช่ไหม อันนี้เจ็ดจุดห้านะครับ เนี่ย นี่ จะเรียก อ่า อันนี้ยังไม่ได้ยาวสุดนะ ก็เจ็ดจุดห้า แล้วก็อันนี้ก็เจ็ดจุดห้านะครับ มีหกจุดห้าเส้นเดียว อันนี้ก็เจ็ดจุดห้านะครับ แล้วก็สามเส้นนี้ก็เจ็ดจุดห้าเหมือนกัน เป็นแบบไม่ลงยานะครับผม ก็มีจมูกแตะบ้างนะ ปกตินะครับผม ของรุ่นนี้เลยนะครับ อ่ะ ก็มี เลขสองสองสี่ศูนย์นะครับผม แล้วก็มีเลข เอ่อ อะไรเนี่ย สองสองหกห้า แล้วก็สองสองสองศูนย์ โอ้โห ว้าว เลขใกล้เคียงกันเลยนะ อ่ะ อันนี้ก็เส้นละหนึ่งพันนะครับผม ไม่ลงยา เส้นละพันเดียวครับผม นะ เส้นละพันเดียว ลงยาก็มีพันหก หน้ากากพันแปดนะครับ อ่ะ สำหรับ แหวนตอนนี้ก็จะเหลือเนื้ออัปปาก้านะครับ สองวงนี้นะครับ เอ่อ วงละเจ็ดร้อยบาทนะครับผม จะเป็น เอ่อ อัปปาก้าธงชาตินะครับ แล้วก็อัปปาก้าลายเสือ นะ ทั้งคู่เนี่ย เอ่อ ไซส์ห้าสิบหกทั้งคู่เลยนะครับ นี่ฮะ วงละเจ็ดร้อยนะ ก็สวยทั้งคู่นะครับ นี่ฮะ สวยทั้งคู่นะครับ นะ ก็มีนี่นะฮะ สองวงนี้นะครับ ก็แกะจากซีนแล้วก็ เอ่อ มาถ่ายรูปนะครับ เพราะว่าอยู่ อยู่ในซีนแล้วมันไม่สวยนะครับผม <laughs> นะ อ่า แล้วก็รุ่นนี้รวยเลื่อนบารมี แต่วันนี้เป็นหัวเลสนะครับ อ่า อันนี้หัวเลสหน้ากากชุบ อันนี้ต้องไปหา เอ่อ ไปหา เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าสาย อ่า สายเอาเองนะครับ อันนี้ต้องไปหาสายเอาเองนะ เลขสองห้า อันนี้เปิดอยู่หกร้อยบาทเท่านั้นนะครับ เปิดเบาๆเลยนะฮะ ครึ่งหนึ่ง นะฮะ ไม่มีสายก็เหลือหกร้อยนะครับ แล้วก็มาอันนี้นะฮะ <coughs> เลทพันล้านสองนะครับ แต่ว่าเป็น เป็นรายการจองนะฮะ อันนี้เป็นลุ้นเลขเอาเองนะ ซีนเดิมนะครับผม ซีนเดิมนะ แล้วก็เป็นลายธงชาตินะฮะ เห็นไหม เห็นแบบๆไหม เออเดี๋ยวขึ้นอินเสิร์ตไว้ให้นะครับ ปิ้ง แบบนี้นะ ลายธงชาตินะครับ เป็นเนื้ออัปปาก้าลายธงชาติเลทพันล้านสองนะครับ ซีลเดิมนะครับ ก็เฉพาะเส้นนี้จะอยู่พันสี่นะ ถ้ารับคู่กับแหวนที่เป็นธงชาติเหมือนกันเป็นอัปปาก้าก็เดี๋ยวจะ ให้ราคาพิเศษนะครับ เป็นทำเป็นธงชาติทั้งคู่เพื่อเอาไปใส่คู่กันนะครับ อันนี้ต่อมาก็เป็นหัวเลสนะฮะ หัวเลสตอนนี้เหลือสองกล่องสุดท้ายนะครับผม ก็จะมี เอ่อหัวเลส เนี่ย อันนี้เป็นรุ่นหัวเลสรวยสารพัดนึกนะครับ อันนี้น่าจะเป็นทองทิพย์ซาตินนะครับผม นะ อ่าทองทิพย์ซาติน นะครับ เลขก็นี่ฮะหนึ่งสี่ เจ็ดสี่นะ อันนี้ก็เอาไปแค่ เอาไปสี่ร้อยบาทพอครับ อันนี้ เอาไปแบบโลโลเลยนะฮะ หัวเลส นะ แล้วก็อันนี้เป็นลงยาม่วงนะครับ อ่ะอันนี้เป็นลงยาม่วง อันนี้น่าจะเป็นเนื้อทองแดง นะ เลขสี่หนึ่งห้านะครับผม อันนี้ก็เอาไปสี่ร้อยบาทเหมือนกัน แต่ว่าเป็นลงยาม่วงนะ หัวเลสสารพัดนึกนะครับผม แล้วก็มารุ่นนี้ฮะ หัวเลสรวยพันล้านนะครับผม อันนี้จะสั้นกว่าสององค์เมื่อกี้นะ จะเป็นแบบสั้นหน่อย อ่า นี่ฮะ นะ สั้นกว่า นะ ถ้าอันนี้จะเป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินนะครับผม หน้ากากชุบทองนะ อันนี้รวยพันล้านนะครับ อันนี้เส้นนี้จะอยู่แปดร้อยนะ หัวเลสเส้นอันนี้อยู่แปดร้อยบาทนะครับ โอเค อ่ะ เท่านี้นะ มีให้อัปเดตก็มีเลสให้อัปเดตประมาณนี้นะครับผม อ่ะ ก็ถ้าใครชอบนะครับ เลสเส้นไหนนะ หัวเลสหรือจะแหวนหรือจะอะไรเนี่ยก็ทักมาได้เลยนะครับ สวยๆทุกเส้นเลยนะฮะ รอบนี้คัดมางามๆนะฮะ งามๆเลยนะครับ จมูกนี่แทบจะแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เกือบทุกเส้นเลยนะครับ รุ่นนี้ต้องทำใจนะ ปกติจมูกจะยุบนิดหนึ่งนะเป็นปกติ แต่ว่ารอบนี้มาค่อนข้างจะสวยนะครับ อ่ะ มีแค่นี้นะฮะ อัปเดตเลทแหวน แล้วก็หัวเลสต่างๆนะครับผม นะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับผม
ดูคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ